สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ได้เปิดบริการให้ผู้ที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวไปรับใบสมัครได้แล้วก็แบบข้อมูลการแนะนำตัวค่ะรวมไปถึงหนังสือรับรองความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์หรือทำงานในกลุ่มที่สมัครด้วยตนเองที่สำนักทะเบียนอำเภอทั่วประเทศแล้วก็ที่สำนักงานเขตในจังหวัดกรุงเทพมหานครนั้นๆยอดสะสมจนถึงเมื่อวานนี้นะคะสิบสามพฤษภาคมรวมสี่วันที่เปิดให้ไปรับใบสมัครได้ปรากฏว่ามีคนสนใจมากมายค่ะไปรับเอกสารแล้วจำนวน เก้าพันแปดร้อยสามสิบสาม คนโดยการไปรับเอกสารใบสมัครรับเลือกเป็นสวนั้นก็จะต้องเตรียมหลักฐานการแสดงผลอย่างใดอย่างหนึ่งก็มีบัตรประจำตัวประชาชนหรือจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุบัตรหรือหลักฐานอื่นๆของข้าราชการที่มีรูปถ่ายมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตรหรือจะถ่ายภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดผ่านทางแอปพลิเคชันของหน่วยงานรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้คือทางใดทางหนึ่งได้หมดเลยค่ะกกต.เองกำหนดวันเปิดรับสมัครนะคะคือ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้แต่ว่าช่วงนี้ใครที่สนใจอยากจะสมัครก็ไปรับใบสมัครได้เลยค่ะ
ค่ะซึ่งวิธีการได้มาสวชุดใหม่นี้นะคะต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทยดังนั้นพื้นฐานความรู้ความเข้าใจก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆตอนนี้กกต.แต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นทำงานหนักมากเข้มข้นมากนะคะ
ค่ะ